ใหญ่ๆใหญ่ๆงามๆนั่นนะ
สองหมื่นแปดพันห้า
บักผูนี่ว่าจะได้สองหมื่นพันตัวแม่หกพันสองหก
สามหมื่นสามพันทอนเด้
พี่น้องเอ๋ย บุญสงกรานต์เดือนห้ากะล่าไล่สูดเขต การพิเศษสวงสิ้นสุดท้ายท้ายฤดู อันว่าแฟนและสู่สีบุญชูสิได้จาก ฝากแต่ความคิดฮอดไว้พ่อได้แม่นคิดนำ เจ้าผู้พัวดอกกำหอมหินสิไกกก อกสิเพสลายเมื่อห่างหนีบ่เห็นหน้า ต่างมีงานรอถ่ารุ่งรั่งทางเวียก สิเพียกหนีกะบ่ได้ขอบเงินใส่อยู่บ่เศร้า มีทั้งข้าวและน้ำเครื่องอยู่แม่นของกิน พ่อแม่เฮาเตรียมจัดหาฝากเป็นของตอน ย้อนว่าทางกรุงกวงเมืองหลวงคนมันมาก อยากกินหยังก็ต้องซื้อบ่คือจำแจ่วอีสาน ดอกเด้อพี่น้องเอ๋ย
นี่แหละครับบรรยากาศตลาดงัวมื้อนี้ครับวารินชำราบนะครับสิบหก มือเลขออก บะลงบะเลงเด้อนะครับหลายคนก็ยังติดดากติดเงียบอยู่ครับในห้อยว่าท่านเข้าสนามเต็มบันได แปดไร่เหลืออยู่ประมาณเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปถามราคาขึ้มซื่อๆนะครับมองนี้ดินยังไงคือเก่า ฝนบ่ท่านมาหอดจักเทือครับหอดบ่หอดก็สร้างขึ้มซ้ำนี่แต่ว่าอึงเต็มตลาดแล้วครับมาแล้วอึงมาไวแห้ง หลังสงกรานต์เปิดแห่งงามๆครับแม่ลูกลูกหลอดว่าเอ้ย
แม่นอยู่ค่ะ
ลูกหลอดนะครับเท่าไดก็
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ราคาว่าซ้ำนั่นครับแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับ คอขาดำเครื่องดำ หางเพียงพื้นพอดี ลูกซี่ไล่ได้ครับ ลูกประมาณร้อยยี่สิบครับกำลังกินนมอยู่ แม่ลูกนะครับ สีดีล่ำปีบ่มี ได้จักลูกใหญ่
ลูกประมาณตัวที่สามนี่แหละค่ะ
สมอีกแล้ววะ
ยังค่ะยัง
ลูกหนางามดีเด้อครับ หลอดได้เนาะ
แม่นค่ะ
เบื้องหน้ามันครับ
หลอด
ลูกหลอดดิผสมหลอด
ผสมหลอด
บ่ได้ทับตัว
บ่ได้ทับตัว
หน้ามันเปๆนะ
แม่น
มีคมเดียว
แม่นค่ะ
ขอเบอร์นำได้จ้ะเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าแปดแปดห้าหนึ่งค่ะ ตะการค่ะตะการ
หูสั่นๆเลยครับงามดีแต่การพืชผล
แม่นค่ะลูกซี่ไว้
ลูกซี่ว่ายด้วยครับ
แม่น
มันไล่ได้แม่มันนิดหนึ่งนะครับ ลูกงาม
เฮ้อ พอเสียวลูกมันบ่
พอใหญ่นะครับมาตะบ้านยังเกาะ
ต้มหูครับ
บ้านบ่ไปตะไปครับบ้านนี้ มาไกลเลยนะครับพอเรามาจะใส่เกาะ
น่าจะรวย
จักโลมาหอดนี้
ลอยกลัวอยู่ครับ
มาแต่จักม่วง
ก็มาตีสอง
ปุ้ย
ฮอดตีห้า
จังไดคือตื่นท่าน บ่ได้ล้างหน้าไก่ล้างเกยวะ
บ่มีผู้ล่างนาไก่ให้ติล่ะ <laughs>
มาจักโตพ่อ
เอามาสามขายไปหนึ่งแล้วเหลือสอง
หลายไปไหนผัว
บักผูนี่ว่าจะได้สองหมื่นพัน
สูงร้อยสามสิบครับ แผงหนาดีนะครับเนื้อโต
อืม
ขาดตะน้ำเลี้ยงตะง่วนส่งหนาส่งใหญ่ครับ ลูกกระทบเพียงปากพอดี ใหญ่แข้งขาดีครับ ตัวแม่เด้
ตัวแม่หกพันสองหก
เล่เด้อครับผู้ถามมาเด้อทายให้แล้วเล่งามๆของพ่อเรานี่
อืม อืม
มีบักเข็บแถมน้ำสองสามเม็ดนี่แหละ
<laughs> งัวปลาตัวนี้งัวปลางัวมันบ่ได้อยู่ของ
สูงร้อยสาม ฮะ งวบเล่ปลา
อืม
<laughs> ว่ามันเล่เมืองตัวนี้
บ่เลยปลามันอยู่แต่ปลา
บักเข็บสะสองเม็ดเลยครับสูงร้อย สามสิบห้าบวกไปหาสี่พุ่นนะเพราะเพื่อร้อยสี่สิบ
ครับ
เล่สีกาแฟนะครับ งามอยู่เด้อสาวบ่พ่อ
ครับแม่สาว
สมแล้วว่ะ
ย่างย่างครับย่าง
งามอยู่
บ่ได้ถามหึมสมแล้วก็บ่บ่ได้ถามเขานะครับ
นั่น ราคาพอได้เด้อมันตัวใหญ่เด้อครับตัวใหญ่ใหญ่เงา
อ่า ครับ
บักใหญ่นะครับ ไต่สองไต่สามลงมาเนาะ
ห้องสองหกครับ
สองหกนะครับราคาห่วง
ต่อได้ครับอืมต่อได้
ทรงหอดใส่ละพ่อ
ก็บ่ได้ส่งไกลแล้วแถวใกล้ๆแถววางเดชวางส่งได้อยู่
ทางเมื่อนี่
ครับ
เบอร์นำเด้อพ่อเบอร์
ศูนย์เก้าหก แปดสามหนึ่งเก้าแปดสี่หก
น่าจะรวยพนละบ้านพ่อเรานะครับบ้านตบหู
ครับ
สาเหตุที่ซื้อบ้านตบหูก็เขาเราเคยบอกให้ฟังอยู่
อืม
มีปลาอยู่สามตัว
มันแบ่งปลาบ่ทอกัน
ฮะ
มันแปลงปลาบ่ทอกัน
ปลายักษ์ตัว
ปลาสามตัว
ปลายักษ์คน
ไปสองคน
เป็นยังคือว่าปล่อยถิ่มตัวหนึ่งมันเหลือตัวหนึ่งสมอ
<laughs> มันเหลือตัวผู้หนึ่งผู้ปั้นเอาสองเนี่ยเมาปั้นบ่ได้ได้ตัวเดียวที่ว่ามันจะได้ตบหูกัน
โอ้ได้ตบหูกัน
ครับ
โอ้
น้องตบหูก็อยู่บ้านหันละ
น้องตำนาน
ครับน้องตำนานน้องในตำนาน
อืมลูกเคฟสามหนึ่ง
ไปเฮ็ดพอพันธุ์ใดครับบ้องงาม
หูเป็นหูกอดก็ได้เบิ่งนี่
สี ลูกหลอดนะครับ
อืมเอกสารครบ
เปิดไปเท่าไหร่ล่ะ
สามหมื่นสามพันทอนเด้
อนาคตพอพันธุ์ครับ
อืม
ตาเลี้ยงกันไงเร็วครับบ้องหนา
อืม
กระต่างหนา
ยกให้เพิ่นเบิ่งแน่ว่าเออยกคนเออ นั่น
หนางามเด้อครับ
พุ่นน่ะ
เขาบ่ได้กุด เดิม
อ่า
ๆนอกว่าท่านขึ้นนะครับกำลังมา
original สิบห้าเดือน
คุยเอา
ฮะ
ราคาต่อเอาเด้อครับ
อืม ต่อผมอยู่
มาตัวเดียวนี่วะ
สิบห้าเดือนครับมีใบเกิด
นั่น เอกสารสิบห้าเดือน
สิบห้าเดือน
เบอร์มานำเด้อครับมีอีกวะ
ศูนย์เก้าศูนย์สองสามสี่ห้าสามสองเก้าครับผมว่ายุทธการพืชผลแม่ม่านครับตัวนี้ สี่เดือน
กัน ประกันทอง
ประกันม่านครับ
ราคา
สี่หมื่นสองพันห้า
ร้อยสี่สิบบวกครับสูง
ชอบว่าสี่หาละเออ
สีงามเครื่องดำเด้อครับ
ครับ
ลำปีบ่มี
อืม
หางหอดพื้น
เกลี้ยง
หูสั่น งามครับ แม่ท้อง
อืม
โทรหาเด้อครับตามเบอร์นั่นละ
ครับผม
ส่งอยู่บ่
ส่งฟรีร้อยโล
มาตรฐานครับ
ครับ
ผ่านลูกแล้วบ่ผ่านลูกหนึ่งเนาะ
ลูกสองในท้องครับ
สองในท้องครับประกัน
ลูกสองตรวจท้องให้เรียบร้อยครับผมตรวจท้องแล้วจังว่าท้องเด้อครับเด้อ
ใบบ่
ใบช็อกโกแลตใบหลอดครบครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
จักบาทละไอ้
สองหมื่นแปดพันห้าครับ
สมแล้วบ่
สมในสองรอบครับ บ่ในตรวจ
ร้อยสี่สิบนะครับความสูง
ครับ ก้มโตมากครับ
บวกลบนิดหน่อย เบิ้งครับ สมโตมาแล้วเด้อครับสองรอบ ไทยกลางใหญ่ดีครับ หูแหวงนิดนึงครับ
ครับ
กอตะปู
ขอตะปู ขอน้ำจับ
เครื่องดำขาดำหูดำ
ครับ
สีได้อยู่ครับ
จัดจาน
ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อย
อืม
ราคาบ่สูงเด้อครับพอได้อยู่ช่วงนี้ราคางัว
ราคา
หลังสงกรานต์นะ ถือว่าถูกบ่นี่
ถึกแล้วครับฟังยิ้มจะยิ้มสี่หมื่นกว่าแล้วครับงัวร้อยนี่
เบอร์ในอ้าย
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกหนึ่งหกสามสามเก้าหกครับ
โอ้ราคางัวจนบ่ถามบ่อยากถามหมดค่าส่งนะครับ
ครับผม ครับผม
มันมาถือแข้ง
อืม ส่งมีรถส่งครับต่อรองกันได้
ถือว่างัวรอดนี่มันบ่ได้อยู่ราคานี่เมื่อก่อนนะครับ
เมียนครับ
ลูกแม่บ่
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ลูกแรกครับ
สูงนะครับแม่มันร้อยสี่สิบบวกไปหาสี่สิบห้าได้ครับเครื่องดำสมแล้วบ่
ยั่งครับยั่งครับขึ้นแล้วครับพร้อมสม
งามอยู่ครับเครื่องดำสีดีใส่ลูก
นี่ครับลูกลูก ลูก
ลูก
ลูกเคเอฟ
เท่าไรอยากได้ เอฟได้บ่ฮู้
ไอ เปิดไว้หาหมื่นพันครับ
ห้าหมื่นหนึ่งพันเลยครับแม่ลูกลูกแม่ลูก เค เอฟ ครับ เค เอฟ ซี
<laughs>
สูงประมาณร้อยเศร้านะครับลูกมัน ลูกงามได้ครับลูกงาม สีประมาณนี้ละข้าวเปลือก งามทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ครับ
คุยเอา
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
เครื่องดำทั้งคู่ครับ บ้านได้ไร
ตะการครับ
เบอร์น้ำเด้อครับ
ศูนย์หกสอง หนึ่งแปดศูนย์สามห้าหนึ่งห้าครับ
ส่งอยู่บ่
ส่งครับส่งฟรีร้อยโลครับ
ขอบคุณครับผมเอาพิจารณาเด้อเรากำลังเช้าขึ้นรถ
ครับ
บ่คือว่ามือนี้
ว่าว่าว่าคือว่าคือ
ผู้สาวเด้อครับมือนี้หลังสงกรานต์
เอา
ได้ยักโต
ย่างอยู่ย่างอยู่หาอยู่
หาอยู่
รอหาอยู่
หาจะนี้ก็จะแก่เมื่อเบิดหรอ
ย่างอยู่บ่บ่อึดดอก
อยู่บ้านยังยักโต
มันบ่ โอ้อยู่บ้านย่างอยู่สี่โต
โอ้
เป็นควายเด้
เลี้ยงควายอย่างเดียว
แม่น <laughs>
มาหางัวบ่
แม่นมาลองเบิ่งงัวเบิ่ง
ถามไปได้ยักโต
พ่ออยู่นี่จังบ่นำมาเบิ่งอยืนไปไส
หมอ พ่อไว้
แม่น
ใหญ่ๆใหญ่ๆงามๆนั่นนะ แม่บอกนะครับนี่ ไปเด่นสงกรานต์อยู่บ่
ไป
โอ้
ใส่เงินเบิดแล้วสิมาหาเงินใหม่อีก
เท่าไหร่ดี
เปิดสามหาจ้า
หลอดอยู่ดอกครับหัวหลอดหยังหนาหนานี่ เบิ้งครับความหนา ห้วยมันก็สูสีแต่ความหนานั่นกับคนขาย หนางามแห้งเด้อครับ หนาแห้งลูกหลอดอยู่ดอกครับ ล่ำปีบ่มี เครื่องพาเด้อครับหางเงาหอดพื้นสามสิบห้าแม่สาวเนาะ
แม่สาว
คนขายแม่สาว
แม่ขะแม่ห้าง
มันสิบ่พอสมพอขันน็อตเอาอยู่บ่กันห่างก็ได้ ทรงอยู่ว่า
ส่งจ้ะพร้อมส่ง
แล้วก็
พร้อมส่ง
พร้อมทรงนะครับ สูงประมาณนี่ละร้อยสามสิบบวกครับงามอยู่
สามบวกถึงสามห้า
จักตัว พอพันมาแม่นบ่ใหญ่ๆ
แม่นจ้ะ
จักบาทใหญ่ๆ
พอพันสี่หมื่นห้า
บักใหญ่หนึ่งเด้อ ความใหญ่ สูงเวลาร้อยห้าสิบไปหาหกครับ นอกเพราะว่า ผู้ร่างกา ใหญ่แห้งเด้อ นั่น สมเป็น
สมเป็น
สมเป็นเด้อครับไผหาอยู่พอพัน เล็บเล็บงามดีครับบ่เป็นสิงบ่เป็นลีโอครับเบิดละกินเบิดละ เบอร์ได้บัดนี้
ชิมเบิดจะสงกรานต์นะ
อีกใช้อีกเบิดละวะ
เบิดละค่ะ
เบอร์เด้ครับ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้า สามหกสองเจ็ดแปดเจ็ดห้าจ้ะ
ต้องการนั่นหนาต้องการใหญ่ๆต้องการบอกมาตรฐาน
คือเจ้าของงัว
ข่อยกำลังสิว่า
<laughs> ให้คอยว่าเองซะ
โทรหาเพิ่นเด้อครับ <laughs> บอกใหญ่แห้งนะครับ พอพันกับใหญ่แม่สาวกับหนาครับ สุดๆกับคนขายนี่แหละ
หน้าแห้ง
หนอ <laughs> โอ้หมวก
ฮะ
ว่ามันนั่นมาตาไต้หวัน
ไว้ โอ้ยคักปานหยังเดี๋ยวของมาแต่เกาหลีพุ่นได้นี่
วานหมวกว่ามันมาตาไต้หวัน
เออ เออ
ตกอยู่ว่าเมื่อคืนตกอยู่ว่าฝน
ฮะ ตกแนวเนาะ
ไปไต่อยู่ว่าเอื้องนั่น
โอ้ยใต้บ่ใต้ใต้แนวเนาะ นี่แต่มีแต่อึ่งเผาเหรอ
จักโตผู้นี่ โอ้ยก็เอื้องเผาเนาะเอื้องยางไผสิกิน
อึ่งเผานะอึ่งยางไฟซ่อนมันบ่
ใส่
นะ
นี่
นี่เดี๋ยวนี้
ราคาเด้ครับ
ราคา สามหมื่นแปดนี่
สมมาแล้วบ่
ฮะสมนั่นแหละเนาะ
งัวได้บ่มันคน
แม่นงัวนี่ละสมนะครับผ่านรอบนะครับนี่
โอ้ ร้อยสี่สิบห้ามี
แม่นครับนี่
ข้อลายจักหน่อยขาลายน้ำสะดืองามซ้ำปีบ่เป็น อย่าให้มันกินหลายงูบักลาย
จังหวัดเนี่ยห้อย
ข้อมันลายวะล่ะ ใหญ่ยาว สะดือพุ่นน่ะเขาว่ามันหั่ง
โอ้ยมันเป็นห้างเพิงแนวสรือมันห้างเพิงนี่
หั่งนิ่มใหญ่ ใส่อีกใส่อีก
ฮะ
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนี่ละนี่ มาเบิ่งใต้หางนี่ลำปืดไปหยังนี่
เงียบเงียบเงียบ เงียบดำเด้อครับเครื่องดำเครื่องดำ เครื่องงัวดำเครื่องคนดำ
เออลำเนี่ยสีแดงจึงครึ่งนี่
อีนะทำมาพร้อม
เนี่ย โอ้ยสีแดงไปหยัง
เบอร์น้ำเบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์สามหก สองสองหกสามนี่
โทรหามันเด้อครับ
เออติดต่ออะไรนี่
ต่อเอา
ไปหาเบอร์ผู้อื่นมาบ่แม่นแนวได้ปีดา
ต่อได้เบิดมืออยู่บ่
ครับ ต่ออะไรเบิดมือ
บ่ซื้อก็ต่อ
แมน <laughs> ต่ออะไรเบิดมือ เรื่องโน้นโบโรจะคุยกัน
ตัวได้ปีดา
เฮ้ยวันไหนพ่อตกดูหลายวันไหน อ่ะ อีหยังแปดปัญหา กกดู
พวกรูแปดพันหา
ขายหอดกกดูบ่ยัน
เออ
อัน ตะไบมันนี่บ่ขายว่าขึ้นห้านนี่เนี่ย
ขายใบก็ขาย
<laughs> เป็นจังไดในพ่อช่วงนี้ราคางัว
โอ้ยบ่ดีดอกบ่ดีบ่ดี
บ่ บ่ได้ขายในบ่มื้อนี้
ขายสองตัว
เอาละพอได้เล่ม
เล่มนะเล่มเล่มนะกู
เล่มก็เล่มเหียนๆบ่ได้ลาวเลย
เออ บ่ได้เล่า
บรรยากาศตลาดงัวนะครับ วารินชำราบวันอาทิตย์ที่สิบหกครับมื้อแลงค่ำๆหวยออกนะครับ บรรยากาศก็ยังบ่เต็มร้อยบ่เต็มคาราเบลเด้อนะครับมื้อนี้มาเครื่องสนาม การซื้อขายก็พอได้เล่ม เล่มบ่ได้ลาววันนี้ดอก เล่มเหียนๆ ถ้ามันปนกับน้ำใสเล็กน้อยนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน เอาสู่ไปให้กำลังใจในห้อยนะครับราคางัวก็ยังบ่ทันขึ้นทันหยังดอก ขึ้นแต่ของในห้อยครับ ยังบ่ทันมาหลายครับในห้อยมาน้อย ได้ได้ขายแน่อยู่วะ
ขายอยู่
จักตัว
สองตัว
ห้อยพอได้เล่มอยู่ตัวนี้
พอได้เล่มอยู่
โอ้ครับผม
หามีผู้ขอใส่ขายในแม่เว้ย
แนวโน้มเป็นยังไงราคางัว
เออแนวโน้มถือว่าถอยจักหน่อย
ถอยยังเยอะมันจิให้มันขึ้นได้ไปยัง
ขึ้นแต่ขึ้นได้เจ้าของ
ขออนุญาตไทยติดหน้าติดตาผู้มาซื้องัวนะครับ กำลังเร่งเข้ามาในสนาม มาซื้องัวบ่
มาซื้องัวค่ะ
มาม่าสวยแท้ พาเขาโละบ่
จ้า
ห่วย เอาเอาไปย่างเบิ้งสนะ ฮอตมาก็มีนะครับ